นวัตกรรมแบบใหม่ของปุ๋ยธรรมชาติจากขี้ค้างคาว วัตถุประสงค์ในการทำปุ๋ยธรรมชาตินี้คือ ต้องการให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมีให้น้อยลง และนำสิ่งของจากธรรมชาติอย่างขี้ค้างคาวมาใช้งานให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ที่มาของนวัตกรรม คือปัญหานักเรียนและบุคลากรภายในสถานศึกษาที่ต้องพบเจอกับมูลค้างคาวบนพื้น ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนในการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน ทำได้เพียงเก็บไปทิ้ง จึงคิดค้นต่อยอดเพื่อให้มูลค้างคาวสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้โดยการทำปุ๋ย ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง การใช้ปุ๋ยเคมีน้อยลงในการทำการเกษตร สอง ลดค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรที่ต้องซื้อปุ๋ยเคมี สาม ปุ๋ยธรรมชาติจากขี้ค้างคาวมีประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือมากกว่าปุ๋ยเคมี สิบห้า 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 และ สิบหก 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 วัสดุและอุปกรณ์ ผ้าใบ ไมโครมิเตอร์ พี เอช มิเตอร์ กล้องจุลทรรศน์ ช้อนตัก เสียม ตะกร้า กระถาง กะละมัง ถั่วลันเตา ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยหมัก และขี้ค้างคาว
ขั้นตอนในการดำเนินการนะครับ หนึ่ง เตรียมดินและอุปกรณ์สำหรับเพาะเมล็ด สอง เริ่มทำการเพาะเมล็ด สาม ทำการเตรียมปุ๋ยสูตรต่างๆ สี่ เมื่อต้นถั่วลันเตางอกได้เจ็ดวันแล้วจึงย้ายลงกระถาง ห้า ใส่ปุ๋ยสูตรต่างๆในต้นถั่วลันเตาแต่ละต้นที่เตรียมไว้ทุกๆเจ็ดวัน หก ติดตามและจดบันทึกผลการเปลี่ยนแปลงนะครับ
สรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของต้นถั่วลันเตาทั้ง สาม แบบที่ได้รับปุ๋ยเคมี ปุ๋ยขี้ค้างคาว และปุ๋ยสูตรปรับปรุงนะครับ ปรากฏว่ามีการเจริญเติบโตที่ต่างกันเล็กน้อยทั้งขนาดใบ ขนาดลำต้น และจำนวนใบ ทำให้เราเนี่ยสรุปผลได้ว่าปุ๋ยเคมี ปุ๋ยขี้ค้างคาว และปุ๋ยสูตรปรับปรุงเนี่ยให้ประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือใกล้เคียงกันในการปลูกถั่วลันเตาครับ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับ